เป็นกฎหมายที่ต้องการที่จะบอกว่าให้มีองค์กรหนึ่งขึ้นมา ที่เราเรียกว่า super board แล้วกันง่ายๆภาษาชาวบ้านแล้วกัน
ครับ
เอ่อเป็นคนกำหนดหมดเลย ตอนนี้คุณเก่งทราบหรือยังว่าเอ่อเขาจะตั้งกี่แห่งตั้งที่ไหนหลักเกณฑ์ในการที่จะให้เป็นอย่างไร เพราะเขาไม่มีประมูลนะ
ครับ
อ่าเขาให้เป็นใบอนุญาตเลยเอาห้าพันล้านเออห้าพันล้านได้ไปเลย
ขายใบอนุญาตเลยครับ อืม
แล้วเก็บปีละ หนึ่งพัน ล้าน ซึ่งหนึ่งแห่งเราได้รายได้ สามสิบ ปี รายได้เข้ารัฐแค่ สามหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นเก้าพัน แค่นี้เอง
ครับ
นะ แล้วขายเป็นใบๆแล้วไม่รู้จะขายกี่ใบจะตั้งที่ไหนบ้างกฎเกณฑ์เป็นยังไงการที่จะควบคุมไม่ให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับผลกระทบ ประชาชนโดยรวม ไม่ติดการพนัน จะมีการเอาจริงเอาจังเรื่องการจับกุม เว็บต่างๆที่ผิดกฎหมายหรือบ่อนที่ผิดกฎหมายหรือการที่ เมื่อเปิดถูกกฎหมายแล้วแล้วยังมีการกระทำผิดกฎหมายแฝงอยู่ในนั้นเนี่ยจะทำยังไงไม่ได้มีอะไรที่เขียนอยู่ในนั้นเลยเขียนแค่ว่า เขียนน้อยมากแต่วัตถุประสงค์ใหญ่คือให้มี
ครับ
super board ขึ้นมา super board จะกำหนดกฎเกณฑ์ทุกอย่าง และที่ร้ายไปกว่านั้นคือเงินที่ได้จากรายได้จาก Entertainment Complex ไม่ว่าจะหกแห่งแปดแห่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไม่ใช่ส่งคลังนะ
อืม
ส่งไปที่ super board
อือฮึ
ชุดนี้
ครับ
แล้ว super board ชุดนี้จะเป็นคน ตัดสินเอง ว่าจะเอาเงินไปทำอะไรบ้าง
อืม
นี่มันคือสาระสำคัญนะว่า
ครับ
หนึ่ง กฎเกณฑ์ที่คนจะได้เพราะคุณไม่มีประมูล กฎเกณฑ์คืออะไรที่จะได้ ผลดีที่ประเทศจะได้รับการที่จะป้องกันผลเสีย รายได้ที่เก็บเก็บทั้งหมดมันควรจะอยู่ในตัวกฎหมาย นะไม่ใช่ไปให้เป็นอำนาจ super board วันนี้ถ้าผ่านครม.แล้วแล้วไปผ่านสภาแล้วสภาผ่านซึ่งผ่านแน่เพราะเสียงเยอะเหลือเกิน
ครับ
มันเท่ากับตีเช็คเปล่าให้อำนาจ super board ไปกำหนดแล้ว super board ใครตั้งนักการเมืองตั้งรู้สึกว่านายกจะนั่งเป็นประธานมั้ยอยู่ภายใต้นักการเมืองทั้งหมด
ครับใช่ครับ
ผลประโยชน์จะตกกับใครล่ะ
อืม
นะและอันเนี้ยจะเสี่ยงด้วยซ้ำไป
ครับ
ที่จะทำผิดกฎหมายติดคุกติดตารางกันอีก
คือคุณหญิงมองว่า นี่คือการตีเช็คเปล่า เพราะว่าเรายังไม่เห็นราย
ตีเช็คเปล่า
เรา เรายังไม่เห็นรายละเอียดเลยนะตอนนี้
คุณเก่งเห็นไหมล่ะ
ยังไม่มีครับรัฐบาลยังไม่มีอ่า
มันไม่มีไม่มีอะไรอะไรโยนไป super board หมด
ครับ
อ่า
จะทำที่ไหน ทำแบบไหนยังไง
อืม อ่าแล้วจะป้องกันความเสียหายกับคนไทยยังไง
เรายังไม่เห็น ครับ
ไม่มี
อืม
ไม่มีเลยให้เป็นอำนาจ
ครับ
super board เงินได้มาไม่ต้องส่งกระทรวงการคลัง
ครับ
ส่ง super board แล้ว super board จะตัดสินใจเองว่าเงินจะทำอะไร
ครับ
นะนี่คือสิ่งที่ ต้องบอกว่าถ้าสภาผ่าน มันคือตีเช็คเปล่าและประชาชนก็ควรจะต้องมีสิทธิ์คืออย่าปล่อยให้ อย่าปล่อยให้ คือมันมันมันชวนสงสัยอะว่าถ้าคุณบริษัทใจบริสุทธิ์ใจจริงเนี่ย
ครับ
คำแนะนำที่สองของพี่นะนอกจากลองตั้งที่หนึ่งก่อน
ครับ
คำแนะนำที่สองของพี่ว่าถ้ารัฐบาลบริสุทธิ์ใจจริง รัฐบาลควรจะ ใช้เวลาอีกนิดหนึ่ง สิงคโปร์ใช้สิบปี
ครับ
อ่ะอันนี้ใช้อีกสักปีหนึ่งแล้วกันนะ ตีแผ่หมดเลยว่าคุณจะทำอะไรอย่างไรกับ Entertainment Complex
อืม
นะ จะป้องกันความเสียหายต่อสังคมยังไงคุณจะทำยังไงกับพนันออนไลน์จะป้องกันความเสียหายยังไงได้รายได้อย่างนั้น เข้ามารัฐและรายได้ของรัฐจะเอาไปทำอะไร
ครับ
รวมทั้ง จะป้องกันไม่ให้คนไทยเนี่ยถูกมอมเมาด้วยอบายมุขแบบนี้เนี่ยอย่างไร
ครับ
นะแล้วไปประชาพิจารณ์
อ้อ
ประชาพิจารณ์ให้ประชาชนช่วยตัดสิน
ครับ
และประชาพิจารณ์ไม่ต้องไปทำอะไร สองพัน สามพัน ล้านประชาพิจารณ์แบบนี้เนี่ยทำทางออนไลน์ เค วาย ซี
ครับ
นะ มีบัตรประชาชนแล้วก็ประชาพิจารณ์ทางออนไลน์
ทั้งประเทศไหมครับหรือว่า
เงินไม่เสียทั้งประเทศ
หรือว่าใน หรือเฉพาะในพื้นที่นั้นๆ
ต้องทั้งประเทศเพราะ
ครับ
คุณอยู่ตรงไหนก็ได้
อ๋อ
คุณก็เล่นผ่านมือถือได้
อ๋อ ครับๆ
ถูกไหม
อืม
เพราะว่าเขาจะเอาไปด้วยกัน
ครับ
ทั้งคาสิโนทั้งไอ้ Entertainment Complex ซ่อนคาสิโนบวกด้วยไอ้พนันออนไลน์ถูกกฎหมายเขาจะเอาไปด้วยกันนั้นอยู่ตรงไหนคุณก็กระทบหมด
ครับ ครับ
นะดังนั้นเนี่ย สิ่งที่พี่เรียกร้องว่าถ้ารัฐบาลจริงใจจริงๆเอาทุกอย่างมาแผ่ไม่ใช่บอกว่าทุกอย่างเดี๋ยวไปรอฟังซุปเปอร์บอร์ด
ครับ
เมื่อสภาอนุมัติกฎหมายแล้วเท่ากับตีเช็คเปล่าให้ซุปเปอร์บอร์ดแล้วคนไทยก็ตาปริบๆทำอะไรไม่ได้
ครับ
ต้องทนอยู่กับไอ้สภาพสังคมฟอนเฟสเนี่ยสามสิบปีบวกสิบบวกสิบบวกไปเรื่อยๆประเทศไทยวันนี้เนี่ยแน่นอนถ้าทำได้อย่างสิงคโปร์เราสนับสนุน
ครับ ครับ
แต่พี่ การันตีเลย
ครับ
ไม่มีทางเพราะเรายังเป็นประเทศที่ทุจริตคอร์รัปชัน เราทุจริตคอร์รัปชันลำลำดับหนึ่งร้อยแปดจากการจัดขององค์กรโปร่งใสนานาชาติเนี่ยนะ
ครับ
สอบตกคะแนนได้แค่สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่สิงคโปร์เนี่ยเขาลำดับห้าของโลก ได้คะแนนแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะดังนั้นหัวใจมันคือ เรื่องคอร์รัปชัน
ครับ
นั้นคุณจะมีทั้ง Entertainment Complex ที่ซ่อนบ่อน และคุณยังจะให้ออนไลน์ถูกกฎหมายอีก ไม่มีทางหรอกที่คุณจะบังคับใช้กฎหมายแบบสิงคโปร์ได้
ครับ
ประเทศไทยจะ อนาคตจะไม่ใช่ สิงคโปร์ไม่ใช่มารีนาแซนเบย์แต่มันจะกลายเป็นปอยเป็ด มันจะกลายเป็นเมวดี คือเป็นแหล่งที่ เอ่อ เป็นอาชญากรข้ามชาติมาใช้เป็นฐาน
ครับ
มีทั้งเรื่องการฟอกเงิน ซึ่งฟอกเงินนี่สำคัญมาก ตอนนี้ทุนต่างๆ ทุนเทาต่างๆ
ครับ
ก็หาที่ฟอกเงิน เพราะเราเปิดบ่อนฟอกเงินสบาย นักการเมืองมาฟอกเงินสบายนะ อยากจะได้กันมากเนี่ย เพราะอยากจะฟอกเงินหรือเปล่านะต้องตั้งคำถาม
ครับ
เราจะเป็นแหล่งพนัน ออนไลน์ เราจะเป็นแหล่ง call center แหล่งค้ามนุษย์นะ อันนี้ เราอยากจะ ให้ประเทศไทย เป็นแบบนั้นเหรอ มันไม่มีทางที่เป็นแบบสิงคโปร์หรอกถ้าคุณบริสุทธิ์ใจจริง
ครับ
เอามาตีแผ่ทั้งหมดว่าจะทำอะไรป้องกันยังไงอะไรยังไงทั้งหมดเลย
ครับ
ทำแบบโปร่งใสแบบที่สิงคโปร์เขาทำ
ครับ
สิงคโปร์ศึกษา สิบปี